สวัสดีค่ะวันนี้คุณยายมาหาหน่อไม้ไปต้มแจ่ว <laughs> แต่ละมื้อละเว็นต้องหา ต้องหาเฮ็ดงานแล้วก็ต้องหาเฮ็ดคอนเทนต์ สับหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง เห็นบ่สับหน่อไม้ไปต้มไปแจ่วเนาะจ้ะเนาะ ต้มไปแจ่ว สับหน่อไม้ค่ะ แหนงน้อยเพิ่นก็ต้มได้เด้อค่ะพี่น้องแหนงน้อย กินแหนงใหญ่มันบ่แซ่บกินแหนงน้อยมัน จ้า เสียดาย ได้เอามีดมาพี่น้อง บ่ได้เอามีดมาเลย อืม มันก็บ่แม่นเอาง่ายๆ <laughs> โอ้ย สิเอาอะไรบ่ล่ะสองสามนอน เอายากพี่น้องเอายาก เอายากคักค่ะเอายากคัก อยากกินเพิ่นคือกินยากแท้ค่ะพี่น้อง <laughs> อยากกินเพิ่นคือกินยากแท้ อยากกินหน่อไม้เนี่ยมันคือกินยากแท้เนาะค่ะ นี่ได้อีกแล้ว อืม สับหน่อไม้พี่น้องสับหน่อไม้ไปใส่แลงเนาะจ้ะเนาะ อันสับแตะเช้าอยู่เด้แต่ว่าสิเอาไปไว้จะใส่แลงเฮ็ดกินแลงเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกินแลง เฮ็ดกินแลง เบิ่งฟังผลเพิ่นเด้อพี่น้อง เมื่อย เหี่ยแตกเหี่ยแต้นเลยเหี่ยแตกเหี่ยแต้นเลย เอาไป เอาไปต้มจิ้มแจ่ว อันจั่งซี้เราก็เอาไปแกงเนาะค่ะเนาะเอาไปแกง มื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้อีกแล้วเนาะค่ะแกงหน่อไม้อีกแล้ว พอได้ไปใส่แลงโอ้ย เพียลงเพิ่น พี่น้องหลามาเป็นจั่งซี้ล่ะหน่อไม้ เสร็จอันเพียออก <laughs> หลามาเป็นสีละ จังสี่ก็เอาไปน้องจงไว้มันอันขึ้นสูงแล้วมันเหี่ยวเนาะจ้ะเนาะเอาไปต้มแจะกินมันก็จะแซ่บ ฟังเสียงเศร้าเนี่ยล่ะ สับหน่อไม้ซื้อกับเศร้า ได้หลายนออยู่จ้ะได้หลายนออยู่งามๆ พอได้ไปใส่แรงเนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อแต่เพิ่นหลายกับบ่ชนะเงิน แต่ละหม่องละบอนพี่น้องเอ้ยจ้ะเนาะ